อาสาพาสุขวันนี้จะพาทุกคนไปดูการอยู่ร่วมกันของเด็กๆในแบบพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุขที่โรงเรียนมูลนิธิสตรีไทยมุสลิม
เดิมทีเดียวเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าก่อน สมัยที่คุณหญิงก่อตั้งนะคะ แล้วตอนหลังเนี่ยเด็กเขาโตไปหมดแล้ว เขาก็แยกย้ายไปมีครอบครัว ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโรงเรียน สามัญปกติ ที่แรกรับนักเรียนหญิงก่อน ถ้าว่ารับนักเรียนหญิงก่อนแล้วตอนหลังก็รับเด็กนักเรียนชายด้วย ก็เลยกลายเป็น สหเป็นโรงเรียนสหสามัญปกติค่ะแถวนี้ก็เป็นร้านค้าชาวจีนเมื่อก่อนชาวจีนจะอยู่เยอะแถวเนี้ย เพราะว่า มีพ่อแม่มาทำการค้า แล้วก็เป็นนักเรียนมุสลิม เป็นนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามนะฮะ ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดอย่างเงี้ยตอนหลังเนี่ยก็มีนักเรียนมุสลิมเพิ่มขึ้น แต่เดิมที่จะรู้สึกนักเรียนจีนก็จะเยอะนักเรียนพุทธก็จะเยอะแล้ว ก็มีมุสลิมเป็นบางส่วนแต่ปัจจุบันเนี่ยมีนักเรียนมุสลิมเพิ่มมากขึ้น ให้เด็กทั้งนับถือศาสนาพุทธและศาสนามุสลิมเนี่ย ได้ไปปฏิบัติศาสนกิจ ที่ ศาสนสถานของเขาจริงๆอย่างเด็กมุสลิมเราเนี่ยก็จะไปที่มัสยิดในท้องถิ่นก็คือมัสยิดบาหยัน ก็เด็กเขาก็จะเดินไปนะฮะ
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. برحمتك يا أرحم الراحمين. اهدنا بالحق إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
ส่วนเด็กพุทธก็ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยก็จะมีวัด อยู่ใกล้ๆก็คือวัดวรจันยาวาสเป็นวัดเก่า ตั้งแต่รู้สึกตั้งแต่สมัยอยุธยาหรือยังไงเนี่ยนะฮะเขาก็จะไปเรียน ศาสนกิจทางศาสนาพุทธกับพระอาจารย์ท่านก็จะสอนธรรมะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สัมพุทธัสสะ กราบสามครั้ง พุทโธธัมโมสังโฆ
เขาก็สามารถใช้หลักธรรมทางศาสนาของเขาเนี่ยมาอยู่ร่วมกันได้เพราะมันคล้ายๆกันอยู่แล้วล่ะคือเด็กเนี่ยเขาก็จะมีความคิดว่าการที่เขาจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามแต่เขาก็สามารถจะอยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรคือเด็กที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะรักกันนะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะคือมุสลิมเขาก็จะช่วย เด็กพุทธเด็กพุทธก็จะช่วยมุสลิมคือเขาไม่มีการแบ่งแยกอะค่ะพูดง่ายๆเขาก็จะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
นี่ค่ะ หนูมีเพื่อนซีหนูแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะ คิงคองเพื่อนหนูเอง
ใหญ่เด็กเราเนี่ยเป็นเด็กในชุมชน เพราะนั้นเนื่องจากว่าเป็นเด็กในชุมชนเนี่ยปัญหาก็คือเรื่องทางฐานะทางเศรษฐกิจ คือมันค่อนข้างจะเป็นเด็กยากจนนะพูดง่ายๆเราก็พยายามที่จะช่วยเหลือในเรื่องนี้ อย่างเช่นเด็กคนไหนที่เขาขาดแคลนเนี่ยเราก็พยายามบอกผู้ปกครองว่าถ้าคุณมีปัญหา ขอให้เข้ามาบอกให้เข้ามาเล่า เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเล่าปัญหาแล้วเนี่ยกรรมการของมูลนิธิเนี่ย ก็จะพยายามหาทางช่วยเหลือ เช่นอาจจะให้เป็นทุนการศึกษา ซึ่งเราก็ให้อยู่แล้วทุกปี ทุนการศึกษาเนี่ยเราให้เด็กทั่วประเทศอยู่แล้วทุกปีนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กของเราเองเนี่ยถ้าเขามีปัญหาเรื่องอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้ปกครองบางทีเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเขาไม่กล้าเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็บอกขอให้เข้ามาคุยกัน ถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะช่วย ไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามนะคะ แต่เด็กที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเข้ามาเรียนเนี่ยเราพยายามเน้นในเรื่องว่าให้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วเขามีความสุข คือเขา อยากจะทำอะไรเนี่ย เราก็ให้การสนับสนุน
เป็นนักฟุตซอลสังกัดมุสลิมบางอุทิศครับ
อยู่สังกัดมุสลิมแม่บางค่ะ เล่นกองหลังค่ะ
สังกัดมุสลิมฮารูนครับ เล่นตำแหน่งกองหน้าปีกขวาครับ
เล่นอยู่สังกัดฮารูนครับ อยากเล่นเป็นทีมชาติครับ เล่นอยู่ทีม FCB ครับ เขาเห็นว่าเล่นเก่งครับ
ต่อไปอยากเป็นช่างภาพครับ ชอบในการทำอย่างนี้อะครับ การถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอหลายๆอย่างครับรู้สึกว่า เราได้ ถ่ายภาพหลายๆอย่างเราได้ถ่ายรูปวิวเราได้ถ่ายรูปน้องๆรูปพี่ๆที่เขาช่วยกันทำงาน เกี่ยวกับโรงเรียนหรือว่างานกลุ่มอย่างเงี้ยครับ อยู่ชั้นอนุบาลอะไร
อนุบาล3
ต่อไปอยากเป็นอะไรครับ
โตมาอยากเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจนะ
โอ้ยตำรวจ